น้องแบ๊วชาแนล สวัสดีค่ะ สวัสดีคนรักน้องแบ๊ว พักยก ยี่สิบสี่ ผู้สนับสนุนรายการ พักยกระบบออโต้ครบเครื่องเรื่องมวย อย่าลืมนะคะ พักยกดีๆที่หนูเลือกให้ต้องพักยก ยี่สิบสี่ แอด ไอ ดี ไลน์มานะคะ แอด พี วาย ยี่สิบสี่ แอด พี วาย สองสี่ มีแอดนำหน้าทุกครั้งนะคะ มีมวยเดี่ยวมวยสเต็ป เรื่องการเงินมั่นคง ร้อยเปอร์เซ็นต์ น้องแบ๊วการันตีค่ะ สำหรับวันนี้ก็มาช้าหน่อยนะคะก็ตื่นสายแล้วนะคะก็มาแบบ
รักหนูชอบหนูเอ็นดูหนูฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ
รวบรัดนะคะ ก็ต้องขอโทษขออภัยทุกๆกรณีนะ วันนี้วันพุธขอให้รวยๆทั้งวันนะคะ อัปเดตโปรแกรมมวยไทยศึกพลังใหม่นะคะ วันพุธที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คู่ที่หนึ่ง เจ้าสันเจอกับโล่เงิน คู่นี้ชกพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปอนด์ และคู่สอง สิงห์อุบลเจอกับสิทธิศักดิ์ คู่นี้ชกพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบสาม ปอนด์ และคู่สาม ดินเนื้อทองเจอกับเพชรนาย่า คู่นี้ชกพิกัด หนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์
เริ่มเลยนะคะคู่ที่หนึ่งเจ้าซันเจอกับโล่เงินนะคะ
และคู่สี่น้ำพองน้อย เจอกับไพโรจน์น้อยคู่นี้ชกพิกัด
คู่นี้ชกกันพิกัด
หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์ค่ะหนึ่งร้อยยี่สิบสาม
หนึ่งร้อย
ปอนด์ เมื่อเช้าเจ้าซันชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดหก ลด ศูนย์จุดหก นะ ส่วน โล่เงินนะคะชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดแปด ลด หนึ่งจุดแปด ลดเยอะกว่านะคะ ก็เป็นนักชกอายุ ยี่สิบ ปีนะ มุมแดงเจอกับมวยรุ่นน้องอายุ สิบหก ปีค่ะ ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตรนะ มุมแดงก็เตี้ยกว่า สอง เซนนะคะ เจ้าโล่เงินสูงกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนค่ะ มุมแดงเป็นมวยมาจากสุราษฎร์ธานีเจอกับมวยหนองบัวลำพูนะคะ อีสานเจอกับใต้นะคะ ก็การผ่านมวยนะคะ มุมน้ำเงินดูดีกว่านิดๆนะ มุมแดง ห้าสิบ ครั้ง น้ำเงิน หกสิบ ครั้งนะ สไตล์การชกมุมแดงเป็นมวยฝีมือก็ครบเครื่องหลากหลายนะคะ ส่วนโล่เงินเป็นมวยขวาหนักแรงทุกลูกและเป็นมวยฝีมือนะ เป็นน้องจริงนะคะ แต่ความเก๋าก็ไม่ไม่ไม่แพ้มวยรุ่นพี่เลยนะ อายุแค่ สิบหก ปีฟังแล้วเหมือนเขาไม่เก๋านะ แต่หนูในสายตาหนูหนูมองว่าเขาเก่งนะ ก็น้ำหนักไปปล่อยนะ เจ้าซันเล็กกว่านะ ห้าสิบแปดจุดห้า ส่วนโล่เงินนะอยู่ที่ หกสิบเอ็ด กิโลใหญ่กว่านะคะ เวทที่ชกแล้วเก่งของเจ้าซันนะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบสอง วันนี้เพิ่มเวทมาชก หนึ่งร้อยยี่สิบสาม นะ ส่วนเจ้าซันนะวันนี้ได้เปรียบเรื่องน้ำหนักนะ แต่ว่าลดเยอะนะ เขาชกในเวทเก่งเขานะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์ เมื่อเช้าชั่งเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดแปด นะคะ สามฟอร์มล่าสุดของเจ้าซันนะคะ ก็เคยแพ้คะแนนปากพนังมา แล้วก็เคยแพ้คะแนนพายแก้วที่ศึกเจ้ามวยไทยมาล่าสุดนะคะ ก็เคยแพ้จ๊ะเอ๋หนงบางทรายมาที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ช่วงที่สองและสามไฟต์ยังไม่ชนะใครเลยนะคะ ก็มองว่าฟอร์มน้อง drop ลงนะ คู่ต่อสู้เขาก็เจอพวกปากพนัง เขาเคยชนะปากพนังครั้งหนึ่งแล้วก็แพ้ปากพนังครั้งหนึ่งนะ ส่วนน้ำเงินนะคะ เจ้าสาเอโล่เงินนะคะ สามไฟต์ล่าสุดเคยชนะน็อกยกสามราชบุรีเล็กนะคะ แล้วก็ มาแพ้น็อกยกสี่ให้กับโรโบคอป ล่าสุดนะคะ ก็มาแพ้น็อกเอ้ยแพ้น็อกยกหนึ่งให้กับเพชรผาไทยนะ ก็ดูฟอร์มโหดนะคะ คนที่ฟอร์มดุดันนะ หนูมองว่าแพ้น็อกหรือชนะน็อกหนูไม่นับนะ หนูมองว่าเก่งทุกคนนะคะ เขากล้าแลกกล้าบวก ไม่หล่นเขาก็หล่น เราไม่นอนเขาก็นอนนะ คู่นี้ชอบไปที่โล่เงินกวยในเมืองนะคะ วันนี้ลดเยอะกว่านะ แต่หนูชอบความเก๋านะคะ ก็แพ้น็อกมาสองชนะน็อกหนึ่งนะคะ ก็มองว่าสำหรับตัวหนูคนเดียวนะ หนูคิดว่าไม่มีผลนะ หนูก็ยังชอบเหมือนเดิมค่ะ ชอบไปที่โล่เงิน จะใช้ความเป็นมวยขวาจังหวะฝีมือครบเครื่อง ดักสาดแข้งโต้แรง ไล่แขนแทงเข่าเหลี่ยมเชิงดีเก๋าเกมดุดันนะกล้าแลกกล้าสวนนะคะ
คู่สองสิงห์อุบลเจอกับสิทธิศักดิ์คู่นี้ชกกันพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสามปอนด์ค่ะ
บทเบียดบี้เอาชนะ ไปได้ค่ะฟันธง ดูจากรูปภาพหลังชั่งนะคะ ก็มองว่าสิทธิศักดิ์ดูสูงยาวกว่านะ แต่มองว่า ก็น่าจะเป็นมุมกล้องด้วยนะคะ ก็มุมแดงนะเป็นนักชกอายุ สิบเก้า ปี ชกรุ่นเดียวกันกับ สิบเก้า ปีนะ วันนี้ทั้งคู่อายุเท่ากันนะคะ ส่วนสูงนะคะ มุมแดง หนึ่งร้อยแปดสิบ น้ำเงินก็ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ รูปร่างช่วงชกเท่ากัน เป็นมุมแดงเป็นมวยมาจากอุบลราชธานีส่วนน้ำเงินมาจากบุรีรัมย์เมืองสร้างยอดมวยนะคะ การผ่านมวยมุมแดงดูน้อยกว่านะ สี่สิบ ครั้ง ส่วนน้ำเงินอยู่ที่ หกสิบ ครั้งนะคะ สไตล์การชกของมุมแดงเป็นมวยขวามวยเข่าอาชีพ เจอกับมวยขวามวยเข่าอาชีพเหมือนกันนะ เข่ากับเข่าขวากับขวาเจอกันนะคะ มุมแดงซ้อมที่ พี เค แสนชัยนะ ส่วนน้ำเงินซ้อมที่สอประสบโชคบุรีรัมย์นะ น้ำหนักปล่อยๆ แดงดูใหญ่กว่า หกสิบห้า กิโล ส่วนน้ำเงิน หกสิบสาม กิโลนะ เวทที่ชกแล้วเก่งนะ วันนี้แดงชกในเวทตัวเองนะ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ปอนด์นะ เมื่อเช้าชั่งได้ หนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดเจ็ด ลดเยอะนะ ลด สองจุดเจ็ด นะคะ เมื่อเช้าชั่งได้ หนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดเจ็ด ชก หนึ่งร้อยสามสิบสาม นะวันนี้ ส่วนน้ำเงินนะคะ ก็มาขาดนิดหน่อยนะคะเขาเวเขาชกเวทเขาเหมือนกันนะ หนึ่งร้อยสามสิบ ไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์นะคะ เมื่อเช้าชั่งได้ หนึ่งร้อยสามสิบสองจุดห้า นะคะ ขาดนิดหน่อยค่ะ ก็ดีกว่าเกินนะคะ ก็สไตล์การชกนะ มุมแดงเป็นมวยสูงยาวเข่าแหลมเตะขวาต่อยขวาบู๊ดุดันปลายแข็งแกร่งแข็งแรงการผ่านมวยน้อยกว่านะ ส่วนน้ำเงินนะคะ ก็การเป็นมวยนะ เป็นมวยขวาเข่าแล้วรัดฟัดตีเหนียวแน่นรูปร่างช่วงชกสูงยาวเตะหนักต่อยแรง เข่าแทงแม่นยำรุนแรงปลายปลายมั่นคงกว่านะคะ ก็สามไฟไร้พ่ายนะน้ำเงินนะคะ สามไฟไร้พ่าย ส่วนมุมแดงสามไฟก็ไร้ชนะนะคะ ก็ดูแตกต่างกันคนนึงชนะรวดคนนึงแพ้รวดนะ ความพร้อม ความพร้อมหนูมองไปที่น้ำเงินนะ ความสดเท่ากันนะคะ ช่วงการชกก็เท่ากัน การได้เปรียบเสียเปรียบน้ำหนักน้ำเงินดูดีกว่านะคะ ก็แรงพละกำลังความทนทานแข็งแกร่งอยู่ที่น้ำเงินนะคะ แดงก็อยู่ที่หัวจิตหัวใจเท่ากันค่ะ คู่นี้ชอบไปที่มุมน้ำเงินค่ะ สิทธิศักดิ์สอประสบโชคจะเป็นฝ่ายชนะ ก็ชอบส่วนตัวอยู่แล้ว แล้วก็ชอบมากๆ ชอบกว่าใครค่ะ คู่นี้ ฟันธง คู่สามรองคู่เอกนะคะ ดินเนื้อทองเจอกับเพชรนาย่า คู่นี้ชกพิกัด หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์นะคะ ดูจากรูปร่างช่วงชกนะคะ ก็ดู ปาดหัวตัวเท่ากันเลยนะคะ สามฟอร์มล่าสุดของดินเนื้อทองไม่ค่อยสวยนะคะ ก็แพ้มารวดนะ ช่วงนี้ฟอร์ม drop ลงนะคะ เคยแพ้โชคดีแม็กจันดีมาที่ศึกเจ้ามวยไทย แล้วก็มาแพ้โฟวินมอลและตนบัณฑิตที่มวยมันวันศุกร์ล่าสุดก็มาแพ้ปืนกลปอประจักษ์นะคะ ที่ศึกเพชรยินดีช่วงที่สองก็แต่แพ้ของเขาเขาก็แพ้แต่มวยที่แบบชกคู่เอกทั้งนั้นนะคะ ก็น่าจะเป็นช่วงขาลงของนักมวยเองนะคะ ก็สามฟอร์มล่าสุดของเพชรนาย่านะคะ ก็เคย ชนะน็อกยกสามเพชรช่องจอมมาที่มวยมันมวยไทยพันธมิตรช่วงที่สองแล้วก็มาแพ้สองพยัคฆ์บูมเด็กเซียน ที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชรแล้วก็ล่าสุดนะคะ ก็มาชนะคะแนนพันลำสอสมหมายที่ศึกมวยไทยพันธมิตรนะคะ ฟอร์มเขาก็ดูดีกว่านะ เขาก็เคยแพ้เจ้าสองพยัคฆ์สองพยัคฆ์นี่เขา เป็นมวยระดับ มวยสร้างอยู่แล้วนะคะ ก็มาดูนะคะ นักชกมุมแดงเป็นอายุเป็นนักชก ยี่สิบสาม ปีรุ่นพี่นะชกกับนักชกรุ่นน้อง ยี่สิบเอ็ด ปีนะคะ ก็ห่างกัน สอง ปีมองว่ารุ่นเดียวกันนะ ส่วนสูงนะเจ้าดินเนื้อทอง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรส่วนน้ำเงินนะ หนึ่งร้อยหกสิบแปด เตี้ยสั้นกว่ากันหนึ่งเซนนะคะ เป็นมวยขอนแก่นเจอกับมวยขอนแก่นนะคะ วันนี้การผ่านมวยดินเนื้อทองดูดีกว่านะร้อยครั้ง ส่วนเพชรนาย่าเจ็ดสิบครั้งนะสไตล์การชกนะดินเนื้อทองเป็นมวยทรงบู๊เตะขาต่อยหมัดนะเจอกับมวยซ้ายมวยฝีมือนะ วันนี้นะเพชรดินเนื้อทองมา หนึ่งร้อยสิบห้าจุดห้าลด ศูนย์จุดห้า นะก็เท่ากันนะมาเท่ากันเลย หนึ่งร้อยสิบห้าจุดห้า ลดคนละ ศูนย์จุดห้า นะคะ ก็ มุมแดงซ้อมที่ทีเด็ดเก้าเก้านะส่วนน้ำเงินซ้อมที่หนุ่มบางทรายจังหวัดชลบุรีนะคะ พิกัดชกวันนี้นะก็เจ้าเพชรนาย่าชกในเวทเก่งตัวเองนะส่วนเจ้าดินเนื้อทองก็ลดลงมาชกนิดนึงนะคะปกติเขาเขาชกหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์นะมุมแดงนะเป็นมวยเข่า มวยแข้งซ้ายแรงนะปั้มตีแข็งแกร่งรุนแรงนะคะบู๊ดุดัน ส่วนน้ำเงินนะเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องแข้งซ้ายนำจับตีแทงแล้วคาบู๊ดุดันขยันออกอาวุธน้องชายแก่นพิทักษ์ปาร์ควิวขอนแก่นนะคะก็คนนึงเป็นมวยเข่าเข่าเหมือนกันนะคะ เป็นมวยทรงเดียวกันน่ะ แต่ว่าเจ้านี่น่าจะหลากหลายกว่าก็เดินได้ถอยเป็นส่วนเจ้าดินเนื้อทองเชิงไม่ค่อยมีนะบูชนอย่างเดียวใช้หัวจิตหัวใจบูสู้ดีนะเอาใจแรกนะคะ ถ้าเจอดุดุโหดๆเหมือนกันมันก็สนุกนะแต่ถ้าเจอมวยที่แบบฉลาดหลักเหลี่ยมเชิงดีกลัวจะหลงทางออกทะเลนะคะก็ความพร้อมนะอยู่ที่น้ำเงินความสดอยู่ที่น้ำเงินนะช่วงการชกเท่ากันนะคะประสบการณ์แดงดูดีกว่านะการได้เปรียบเสียเปรียบน้ำหนักเขามองว่าแดงดูดีกว่านะในเส้นกราฟนะคะก็แรงพละกำลังเท่ากันหัวจิตหัวใจความทนทานแข็งแกร่งเท่ากันนะ วันนี้นะหนูก็ ชอบไปที่เพชรนาย่านะคะหนูมองว่าช่วงนี้เป็นช่วง ขาลงของเจ้าดินเนื้อทองหรือเปล่าดูจาก ดูจากที่เสี่ยเฮียตีโพสต์อะไรเงี้ยติดสาวหรือเปล่านะคะก็เดาไปอย่างนี้นะคะก็แต่จริงๆก็ ก็ชอบเขาอยู่แล้วปกติก็เล่นเขานะแต่ก็เอาความเป็นไปได้นะชอบมวยฝีมือมากกว่าชอบไปที่เพชรนาย่าจะเป็นฝ่ายชนะค่ะฟันธง คู่เอกของรายการนะคะ น้ำพองน้อยวันนี้เจอกับไพโรจน์น้อยคู่นี้ชกกันพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ค่ะ มุมแดงวันนี้นะน้ำพองน้อยสอสมหมายนะคะเจอกับไพโรจน์น้อยศรีสุริยันโยธินอยู่มุมน้ำเงินนะคะมุมแดงเป็นนักชกยี่สิบเจ็ดปีนะเป็นรุ่นพี่สี่ปีนะส่วนคู่ต่อสู้นะไพโรจน์น้อยยี่สิบสามปีค่ะห่างกันสี่ปีส่วนสูงนะมุมแดงวัดได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรก็เตี้ยกว่ากันห้าเซนนะมุมน้ำเงินได้เปรียบนะหนึ่งร้อยแปดสิบเซนนะคะก็มุมแดงเป็นมวยมาจากขอนแก่นส่วนไพโรจน์น้อยมาจากนครราชสีมาติดๆกันนะคะการผ่านมวยเท่ากันนะหนึ่งร้อยครั้งนิดๆนะคะสไตล์การชกมุมแดงเป็นมวยขวาครบเครื่องเจอกับมวยซ้าย มวยเข่านะคะก็มุมแดงซ้อมที่ทีเด็ดเก้าเก้าส่วนน้ำเงินนะคะซ้อมที่ สสประสบโชค จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ก็มวยขวาเจอกับมวยซ้ายนะคะ วันนี้ น้ำหนักปล่อยๆทั้งคู่นะมุมแดงดูใหญ่กว่านะหกสิบห้ากิโลส่วนน้ำเงินหกสิบสามกิโลนะเวทที่ชกแล้วเก่งของน้ำพองน้อยนะอยู่ที่ร้อยสามสิบไม่เกินร้อยสามสิบสี่ปอนด์วันนี้ลดเวทมาชกร้อยยี่สิบเก้าปอนด์นะเมื่อเช้าชั่งได้ร้อยสามสิบเอ็ดจุดเจ็ดลดสองจุดเจ็ดลดสองจุดเจ็ดนะลดเยอะนะส่วนน้ำเงินนะน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่หกสิบสามกิโลเล็กกว่านะคะเวทที่ชกแล้วเก่งของเขาอยู่ที่ร้อยยี่สิบแปดไม่เกินร้อยสามสิบปอนด์นะวันนี้ชกร้อยยี่สิบเก้าปอนด์เวทเก่งของเขานะได้เปรียบเรื่องน้ำหนักนะคะเมื่อเช้าชั่งได้ร้อยสามสิบเอ็ดจุดสองลดสองจุดสองลดสองจุดสองก็มองว่าพอๆกันนะคะก็ลดสองปอนด์นิดๆพอๆกัน ก็มุมแดงนะเป็นมวยเข่าอาชีพนะแข้งขวาโต้แรงขวางหน้าดันแทงแรงปลายแข็งแกร่งแข็งแรงมีความเก๋าเกมนะคะน้องชายลำน้ำพองนะคะเขาก็ถ้าเขาบทจะสู้แบบมาตรฐานฝีมือเขาเขาก็เป็นนักชกฝีนักชกอาชีพคนหนึ่งที่ดีอ่ะที่เก่งอ่ะที่เล่นได้นะคะแต่เคยแพ้ช่วงที่มาชิงแชมป์แพ้เร็วมากนะตอนนั้นนะแต่หนูก็ติดตามเขานะน้ำพองน้อยนะส่วนน้ำเงินนะเป็นมวยสูงยาวขวางหน้าแทงเสียบแรงแหลมปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงปลายมั่นคงกว่านะได้เปรียบเรื่องรูปร่างช่วงชกนะแต่วันนี้ลดพอๆกันนะคะสองปอนด์ขึ้นนิดๆมาดูความพร้อมของนักมวยนะคะความพร้อมอยู่ที่มุมแดงนะความสดอยู่ที่น้ำเงินนะคะช่วงการชกก็น้ำเงินสูงกว่าห้าเซนประสบการณ์แดงดูดีกว่านิดๆนะคะแต่การผ่านมวยในข้อมูลร้อยครั้งเท่ากันนะคะการได้เปรียบเสียเปรียบน้ำหนักแดงดูดีกว่านะคะส่วนแรงพละกำลังนะเขาชี้ไปที่น้ำเงินนะคะความทนทานแข็งแกร่งของจิตหัวใจเท่ากันนะคะคู่นี้นะคะหนูชอบไปที่น้ำพองน้อยนะคะก็มองว่า ฟอร์มการชกของทั้งคู่ก็พอๆกันนะมีแพ้บ้างชนะบ้างนะคะหนูก็ชอบไปที่ความเก๋าของน้ำพองน้อยนะคะมองว่าวันนี้เขาน่าจะมาดีนะแล้วเรื่องน้ำหนักช่วงชกเขาก็ไม่ได้เสียเปรียบอะไรนะเพราะลดเยอะเท่ากันค่ะคู่นี้ชอบไปที่น้ำพองน้อยนะคู่นี้แล้วแต่ชอบเลยนะคะมันออกได้ทั้งสองเพราะว่าน้ำเงินเขาได้เปรียบเรื่องรูปร่างช่วงชกแล้วก็เป็นมวยเข่าด้วยฟันธงค่ะมวยชอบวันนี้นะคู่ที่หนึ่งชอบไปที่มุมน้ำเงินนะคะโล่เงินจะเป็นฝ่ายชนะนะคะก็มองว่าเก๋าเป็นมวยดูดีกว่านะคะฟอร์มการชกชนะรวดนะและคู่สองชอบมากๆชอบสุดๆชอบไม่เปลี่ยนใจชอบไปที่สิทธิศักดิ์ค่ะและคู่สามก็ชอบไปที่เพชรนาย่านะส่วนเจ้าดินเนื้อทองนะก็แอบเดานะคะว่าร่างกายอาจจะยังไม่เข้าที่เข้าทางอาจจะซ้อมมาไม่พอนะคะอาจจะหมดไปและคู่สี่ชอบไปที่น้ำพองน้อยคู่เอกนะออกได้ทั้งสองนะเลือกเอาเลยค่ะชอบใครก็เฮงๆรวยๆมวยเข้าทุกคู่นะขอบคุณพักยกยี่สิบสี่ผู้สนับสนุนรายการนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะขอบคุณค่ะ